นะคะค่อยๆสัมผัสไปที่ปากของน้องแบบนี้เบาๆนะคะใช่ค่ะนี่น้องจะเขิลมากเลยโอเขิลตามพริ้มเลยค่ะชอบเขิลมเลยเนี่ยใช่ค่ะแต่ผมก็กลัวตัวอะไรที่มันปากแหลมๆล้วไม่ต้องกลัวน้องยังเด็กอยู่ค่ะผมกลัวไก่เลยแค่ไก่ลองนะค่ะครั้งเดียวลองช้าๆค่ะช้าๆเราดูค่ะลรงดูโอเคอ่าใช่ค่ะเขิลเขิลเขิลผมกลัวอะไรปากลแหลมๆ อาโอเคน่ารักมากไปน็อกคุลล่าได้นะคะสองดูได้โนเสาร์ตัอื่นได้ด้วยนะอ๋อมีสองได้ด้วยเหรอคะถึงลองดูได้ไหมอะครับดูว่าเจออะไรไหมครับลองหันไปด้านซ้ายด้านขวาลองมีวอล์อกอินอโอ้ยเจ๋งมากเป็นเมืองเลยเป็นเหมือนอยู่ในเกาะจริงๆแล้วก็มีไดโนเสาร์ตามจุดตามมา่างๆแล้วก็ประตูไปที่ไดโนเสาร์ตัวไหนเนี่ยเขาจะบอกพันเลยว่าอันนี้พันอะไร ดีมากสนุกตอนนี้เราอยู่ในโซนกินพืชครับตอนนี่ยปลอดภัยอยู่ครับรเตอนนี้แองกิโลซอรัสนีคือโซนกินพืชอ่าอันนี้เป็นฟลไซน่ารักมากคอยาวนี่เรายังอยู่ในโซนกินพืชอยู่อันนี้หนุ่มน้อยรถถังของเราครับอ่าชื่อว่าแองกิโลซอรัสครับราชาชื่อแองกีเขาก็จะมีหางที่แข็งแรงมากแล้วก็เอาไว้ปกป้องเขาจากพวกสัตว์กินเนื้อตัวอื่นได้ครับ ไปหัวช็อตเพราะว่าออกจากไข่ใช่ไหมลัวไก่มากก่อนจะเป็นกระชาอไอ้ไอ้ตัวปากแหลมๆมาลัวนะเหมือนไก่อ่ะเขาจะมีอารมณ์เยอะมากว่าเราจะพยายามทำในราปสาวับเราผลิตให้มันอิโมชั่นออกมาเยอะทำดีเลยไม่ได้ทำเหมือนเลยนะเนี่ต้องั่งทำจากเมืองลอกอะไรมาหมดเลยไม่กล้าเลลยไม่ก้าเลยคุณภาพเดียวกับที่ Universal Studio ของวานาโดครับ ี่ตัวเป็นพี่น้องกันครับแล้วเราสุกโฉมคอนดิคต์มาพร้อมกันเลยแล้วก็แต่ละตัวก็มีบุคลิกไม่เหมือนกันแต่มาหน่อพี่ฟังหน่อยว่าแต่ละตัวนิสัยเป็นยังไงบ้างได้เลยครับวิธีการดูแร็งเจอร์แต่ละตัวนะครับดูที่สีแล้วก็ลายของเขานะครับเจ้าเอฟโค้ดีค่อนข้างที่จะดุร้ายครับเขามีทีมเอของจอร์เค้นะครับผมหรือทางด้านนี้นะครับเรามาดูใกล้ๆได้นะครับตัวนี้ชื่อชาลีนะครับชาลีเนี่ยเขาจะมีสีเขียวนะครับเขาจะมีเลียน ความสามารถพิเศษในการทางตัวนะครับเจ้วตาเนี AP uh, no, ่ยเขานทันจับรวดเร็วแล้วก็ไปนะครับเขาจะมียินเล้ออกเบิร์ดออกเฟรนะครับมีการ้านะครับเมื่อกี้นะครับเหมือนจะเห็นยิงามนะครับรูกอะไรไย่างเงี้ยดูกันร่ยๆู่ไหนูบลูบยังท้องจะออกมาเจอพวกเราคนนะครับผมในระยะใกลๆกันเลยไลลเลยเตรมกันใช่ไหมครับไปครับไปที่เราไปเจอไปเจอเจอลูบไหมไปเจอลูบเลยังไมเหรอูมันเชื่อมมีทดดูไอ้แบบัมันเชื่อมรูบดี ท่านครับพร้อมไหมครับพร้อมครับอเสอเินอ่าใจนะครับพร้อมครับพร้อมครับโอเคพร้องล้วนะครับ l a d i s and e n t e the star of the r a i world e รเเดี๋ยวผมจะขอความร่วมือนะครับเดี๋ยวเรามาฝึกสัญญาณมือกับชม้ลูกันนะครับองไหมครับไปไ่กินเลยร ยกมือขึ้นมาหนึ่งข้างนะครับอย่างนี้นนุชจะเย็นๆๆๆๆๆๆนะจ้องเขาไว้นะครับเดี๋ยวเราพูดตามผมนะครับ Blue Eyes me <Blue. S 2> On Me โอเคเราขึ้นไปทางด้านขวานะครับใครอยากไปทางด้านขวาตัวเลขอ่าโอ้ยเก่งนเนี่ยสุดยอดเลยครับโอเคเรามาทางด้านซ้าย ยอดน่ารักมากรูยัอนัรัำรูรูมองทางนี้พีเราไปทางน้นังด้าน้านะครับไปทางด้านซ้ายครับไปใกล้มากแล้วก็ขึ้นครึ้โอ้ยโอยยัโอขึ้นยอ ได้ครับเ<ด>ัี๋ย่ารีบินหน้นนี้แล้วกันกนะครับแล้วก็เดี๋ยวกลังนะครับ